เลขที่ออก เปิดเรตติ้งตอนแรกบุพเพร้อยร้าย เต้ยเชียร์เอาอยู่ไหม เป็นอีกหนึ่งละครของช่องสามที่แฟนคลับต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับละครเรื่องบุพเพร้อยร้าย เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของผู้จัดคนเก่ง อย่างบอสหน่องอรุโนชา หลังจากเตรียมละครเปิดกล้องไปหลายเรื่อง ทั้งสายลับลิฟก็อด พรหมลิขิต สำหรับเรื่องบุพเพร้อยร้าย เป็นการพบกันอีกครั้งของคู่จิ้นสุดฮอต อย่างเต้ยเชียร์ ก่อนหน้านี้ได้สร้างความฟินไปแล้วในละครเรื่อง The Cupid บริษัทรักอุตลุด ตอนซ่อนรักกามเทพ และเมื่อคืนวานที่ผ่านมา ยี่สิบหก พฤษภาคม เป็นวันที่ละครออนแอร์ตอนแรก พร้อมทั้งคว้าเรตติ้งไป หนึ่งจุดเก้า ซึ่งก็เปิดตัวมาได้สวยเลยทีเดียวค่ะ